และที่ผมคาใจจริงๆอันนี้ส่วนตัวนะครับอ่าก็คือผมคาใจว่าตกลงล้ำหรือไม่ล้ำผมอยากเห็น ภาพการตีเส้นของทางพรีเมียร์ลีกเท่านั้นเองนะครับอ่า คุณเบคเอนโซบอกคุณฉุยยิ่งเล่าก็ยิ่งเจ็บแต่คือความจริง ออกมายอมรับแล้วครับว่าตัดสินประตูดีอาร์ผิดพลาดจริงหรือเปล่านะครับอันนี้มีการออกมายืนยันแล้วเหรอโอ้โหโอ้โหบอกเป็น human error เลยเหรอ ประตูของ ดี อาร์ ที่ถูกยกเลิกเพราะล้ำหน้าขู่ยอมรับว่าเป็นเป็น clear and obvious error should be resolved in the goal being award through วี อาร์ into <laughs> อันนี้ออกมายอมรับเหรอ พี จี เอ็ม โอ แอล เนี่ยออกมายอมรับว่า ผิดพลาดโอ้โห เจ็บปวดจริงครับ ส่วนตัวนะผมผม เอาจริงผมก็รับไม่ได้นะคือมันจะผิดพลาดอะไรขนาดนี้แล้วบางเคสคุณใช้เวลาตั้งนานในการเช็ค วี อาร์ ซึ่งบางทีเราดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องไม่ต้องไม่ต้อง ใช้เวลานานแต่ลูกเนี้ยมันสำคัญ แล้วมันก็ดูดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็ต้องเอ๊ะแล้วว่าเอ้ยมันไม่น่าล้ำนะ ก็ต้องให้มันเคลียร์ obvious เลยว่าคุณยกขึ้นมาเนี่ยหมายถึงผู้ช่วยผู้ตัดสินผมไม่ว่าหรอก ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกได้เพราะว่าจังหวะนั้นมันเสี้ยววินาทีเขาไม่ได้เห็นเหมือนเรานะครับเพราะผู้ช่วยผู้ตัดสินเห็นแต่ภาพเคลื่อนไหวไม่ได้เห็นภาพนิ่งแต่ วี เอ อาร์ ต้องเห็นนะครับซึ่ง ถ้าคุณยังมั่นใจว่ามันล้ำแน่ๆเนี่ยคุณก็แค่ ใช้เวลาอีกนิดนึงแล้วก็ลากเส้นให้มันเคลียร์เลย clear obvious เลยว่ามันล้ำแน่ๆอันนี้คุณยอมรับว่าเป็น human error เลย human error นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ human error คือความผิดพลาดของมนุษย์เนี่ยซึ่งมันเกิดขึ้นแบบ หนึ่งก็คือจงใจกับสองเนี่ยผิดพลาดเพราะ เลินเล่อประมาทไม่ว่าจะผิดพลาดด้วยแบบไหนเนี่ยผมว่ามันเสียหายมากๆนะครับแบบเกมนี้อันนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้มาอะไรมากนะแต่แต่พอออกมายอมรับแบบนี้ทันทีเลยแสดงว่าไม่มี ไม่มีข้อแก้ตัวหรือข้อโต้แย้งเลยเพราะว่า มันเป็นไวรัลนะครับไปทั่วโลกในจังหวะนี้แล้วดูดูมุมไหนเนี่ยผมก็ชวนให้ดูเนี่ยดูมุมไหนดูดูด้วยสายตาหรือแม้แต่กระทั่งเนี่ย บีอินสปอร์ตเนี่ยเขาเขาลองใช้เทคโนโลยีของเขาเท่าที่มีอยู่เนี่ยลองลากเส้นดูเขาก็บอกว่ามันก็ไม่น่าจะล้ำแล้วมันไม่ใช่นิดเดียวด้วยนะ เอามุมของ บีอินสปอร์ตให้ดูอีกรอบหนึ่งมันไม่ใช่นิดเดียวนะครับมันไม่ใช่นิดเดียวคือ คือมันเห็นชัดเจนเลยว่าเนี่ยไม่ล้ำอ่ะ ใช่ไหมแล้วนี่ออกมายอมรับว่าผิดพลาดนะครับ แบบนี้ก็ต้องบอกว่า น่าเจ็บปวดจริงๆนะครับสำหรับใครที่เชียร์ ลิเวอร์พูลรวมไปถึงตัวผมด้วยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย ผมก็ยอมรับนะว่าเกมมันจบไปแล้วและสเปอร์ก็ได้สามแต้มเพียงแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย มันก็ต้องเป็น case study เป็นบทเรียนและจะทำยังไงต่อไป กับการที่พยายามนะครับจะยกระดับนะครับ เกมการแข่งขันฟุตบอลเหมือนที่ ผู้ตัดสินเขามีนโยมีแนวนโยบายมาเลยว่าต้องเฮียบ ผู้เล่นออกอาการโวยมากดดันผู้ตัดสินเหลือง แต่การทำหน้าที่แบบนี้ มันยังไม่ไม่นิ่ง นะครับไม่ไม่มีมาตรฐานแบบนี้ผมว่าก็คงจะต้องคุยกันอีกยาวนะครับไม่ไม่ไม่ใช่แบบเราจะมาเอางุ่นเปรี้ยวว่าเออแพ้เพราะจังหวะนี้ผมก็บอกแล้วว่าถึงลูกนี้ยิงเข้าเนี่ยมันก็ไม่การันตีว่าลิเวอร์พูล จะไม่แพ้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าถ้าถ้าลูกนี้เป็นประตูรูปเกมจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่านะครับแต่ว่าเมื่อมันจบไปแล้วแล้วมันมีเหตุการณ์ แบบนี้มันชัดเจนว่าเป็นการตัดสินที่ ผิดพลาดนะครับอืม <laughs> เรามีการติดต่อกับลิเวอร์พูลเลยเหรอ เดี๋ยวรอดูเยอร์เกนคล็อปนะครับอ่าเขาเขาจะออกมาพูดถึงประเด็นนี้ อย่างไรนะครับ เห็นชัดไปพลาดอะไรคนเพิ่งดูบอลยังดูออกเลยใช่ครับเพราะเพราะผมก็เห็นเป็นผิดปกติว่าเอ๊ะพอไปดูใน Twitter ดูดูในโลกโซเชียลนะก็เห็น พูดถึงประเด็นนี้มีการลากเส้นไอ้บุคคลธรรมดาน่ะลากเส้นให้มันตลกตลกได้แต่ว่ามันลากยังไงมันก็เหมือนไม่ล้ำนะครับแต่ผมก็แค่ติดใจตรงว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับแล้วตัดสินแป๊บเดียวเนี่ย ใช่ไหมถ้าใครดูถ่ายทอดสดน่ะก็คงจะงงว่าพอ ดีอาร์ยิงเข้าแล้วมีธงสะบัดขึ้นมาผู้ตัดสินก็เป่าว่าเป็นล้ำหน้าซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอีกอีกอีก ประมาณนึงอ่ะในการที่รอ วี อาร์ confirm ว่าล้ำหรือไม่ล้ำแต่ปรากฏว่าพอภาพตัดกลับมาเนี่ยผู้ตัดสินก็ให้เล่นต่อไปแล้วมันหมายความว่าพอเล่นต่อปุ๊บเนี่ยมันจบแล้ว วี อาร์ คุณมาไม่ได้แล้วถูกไหม เพราะว่าต่อให้ วี อาร์ คุณเช็คแล้วเอ้ยมันล้ำแต่ว่าบอลมันเล่นไปแล้วพอมันเล่นไปแล้วมันจบแล้ว มันคล้ายๆกับกรณีที่เหมือน อ่าสมมุติว่า จังหวะเนี้ยไม่ล้ำฝ่ายรุกเนี่ย ลากเข้าไปแล้วยิงประตูแต่ผู้ตัดสินดันไปเป่านกหวีดขึ้นมาก่อนเนี่ยต่อให้คุณดู วี อาร์ แล้วมัน ไม่ล้ำนะแต่การเล่นมันสิ้นสุดไปแล้ว กับสัญญาณนกหวีดเช่นเดียวกันจังหวะแบบเนี้ย ถ้า วี อาร์ ท้วงมาแล้วเกมมันเล่นไปแล้วจบไปแล้วนะครับเพราะว่าเกมเกมมันออนไปแล้ว มันมันผ่านช็อตปัญหาไปแล้วเนี่ยผมว่า มีการออกมายอมรับแล้วมาดูมุมแบบนี้อ่ะผมว่าใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ต้องเจ็บปวดเป็นธรรมดานะครับแต่ว่า แฟนสเปอร์ผมก็เข้าใจได้นะครับแฟนสเปอร์เนี่ยสามารถจะพูดได้ว่าก็ผู้ตัดสินตัดสินแบบนี้ซึ่งซึ่งผมเข้าใจนะครับผู้ตัดสินตัดสินแบบนี้ สเปอร์ไม่ผิด นะครับแต่ที่ ผมว่าแฟนลิเวอร์พูลกังขาก็คือไซมอนฮูเปอร์ ทีมงาน ผู้ตัดสินแล้วก็ทีมงาน วี เอ อาร์ นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้เพราะในฤดูกาลนี้ก็มีการขอโทษตั้งแต่เกมแรก ที่แมนยู ชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ ใช่ไหมผู้ตัดสิน ทีมงานก็โดนลงโทษพักกันทำหน้าที่หนึ่งสัปดาห์แล้วก็มีเกม แมนซิตี้ฟูแล่มนะครับที่ฮาร์เวิร์ดเว็บยืนยันว่าจังหวะนั้นยังไงก็ถือว่าเป็นการ interfere ผู้รักษาประตู จังหวะที่เนธานาเก้หม่งและอาคันจีเนี่ยเหมือนขยับหลบ ถึงแม้ว่าในตำแหน่งที่อาเก้อาคันจี แล้วก็แบเลโน่เนี่ยมันจะไม่ได้ยืนแล้วบังสายตาแต่ว่าการขยับของอาคันจีมันทำให้แบเลโน่เสียจังหวะเสียสมาธิซึ่งฮาร์เวิร์ดเว็บ เขายืนยันว่ายังไงก็ต้องเป็นการ ล้ำหน้าเดี๋ยวคงจะมีฮาร์เวิร์ดเว็บออกรายการนะครับแล้วก็มาชี้แจงประเด็นนี้แต่ว่ามันก็คงจะเป็นไปในแบบที่เขาออกมายอมรับว่าเป็นการ ตัดสินที่ผิดพลาดแล้วก็เป็น human error นะครับเป็นความผิดพลาดของ มนุษย์นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็ก็เอาเป็นว่า แฟนลิเวอร์พูลอย่างน้อยก็ ผมว่า สบายใจ นะครับแพ้เพราะแบบนี้ด้วยแพ้เพราะเหลือเก้าคนซึ่งในเก้าคนเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนักเตะในทีมเนี่ย เล่นไม่ละเอียด ทั้งใบแดงแรกของเคอร์ติสโจนซึ่งผมก็มองว่าไม่น่าเหยียด ไปเล่นในจังหวะนั้นรวมไปถึงโชต้าโอเคเหลืองแรกคุณไม่น่าโดนแต่เหลืองสองคุณก็ไม่น่าเล่นนะครับอันเนี้ยเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าและความเสียหายมันก็มีแต่ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่หลวงอะไรมากเพราะว่าคะแนนสิบหกนะครับ สิบหกแต้มนะครับสเปอร์อาร์เซนอลมีสิบเจ็ดแล้วก็แมนซิตี้มีสิบแปดนะก็ยังอยู่ในระยะที่ยังขับเคี่ยวกันต่อไปเพียงแต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ว่าถ้ามีหนึ่ง ลิเวอร์พูลจะเป็นรองจ่าฝูงสิบเจ็ดแต้มและตามหลังซิตี้หนึ่งคะแนนและถ้าวันนี้ชนะเนี่ยลิเวอร์พูลจะมีสิบเก้า แซงแมนซิตี้ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงและเกมต่อไปอ่ะผมว่าลิเวอร์พูลก็คงจะต้อง move on ไปที่เกมต่อไปลิเวอร์พูลจะเล่นเกมต่อไปในวันพฤหัสนะครับในศึกยูโรปาลีกนะครับจะเปิดแอนฟิลด์รับการไปเยือนของ คูโดนแซงชินลัวแล้วก็เกมต่อไปก่อนที่จะพักเบรก ให้กับโปรแกรม FIFA Day นะครับลิเวอร์พูลจะไปเยือนไบรตันสัปดาห์หน้าผมว่า ต้องลุ้นระทึกอีกแหละเพราะไบรตันต่อให้ช่วงหลังหลุด แล้วก็แพ้ติดๆกันนะแพ้สามจากสี่เกมหลังสุดนะ เรียกได้ว่าบอลของเดซาบีเนี่ยมันเป็นของแสลงสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแต่ จริงๆลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าไม่ไม่มองถึงเกมเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยผมว่า มาตรฐานการเล่น มันดูดีขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้วเพราะฉะนั้นก็คงจะสู้กันสนุกเพียงแต่ว่าที่ผม กังวลก็คือว่า ถ้ามันแพ้ไปเลยอ่ะแพ้แพ้โดนยิงยับไปเลยอ่ะพอเหลือเก้าคนใช่ไหมถ้าโดนสองหนึ่ง สามหนึ่งจบมันก็ไม่ต้องมีอะไรที่แบบค้างคาใจแต่แพ้แบบเนี้ย ผมว่ามันลืมยาก ใช่ไหมโดยเฉพาะเชลมาติปอ่ะ ถ้าลูกนั้นสมมติถ้าใช้คำว่าท่านะถ้าเตะเปี้ยงออกหลังไปเลยเนี่ยไม่แน่นะมันอาจจะยื้อจนจบหนึ่งหนึ่งแล้ว ความรู้สึกมันก็จะเป็นอีกอีกโทนหนึ่ง feeling มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับกำลังใจเหมือนจะ ใจมันฟูอ่ะแต่พอแพ้แบบเนี้ยโอ้โหมัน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 ทำใจยากเข้าใจไหมมันมันทำใจยากจริงๆเหมือน เหมือนอารมณ์อ่ะถ้าถ้าเป็นเรื่องความรักมันก็อกหักแบบอยู่ดีๆแบบอกหัก เฉยเลยอ่ะ อยู่ดีๆแฟนมาบอกเลิกแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเพราะเพราะมันกำลังจะหมดเวลามันกำลังจะ happy ending อยู่แล้วเนี่ยมันไอ้ตรงนี้แหละ จะผ่านไปได้ไหมจะผ่านไปได้ในช่วงเวลากี่วันแต่ว่านักบอลอาชีพก็อาจจะ ใช้เวลาไม่นานอาจจะผ่านไปได้แบบไม่นานนะครับก็ประมาณนี้นะครับ move on ต่อไปนะครับแล้วฟุตบอลก็เป็นแบบนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ